เกี๊ยวหมูกุ้งห่อถุงทองทำง่ายอร่อยด้วย
ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาบดหมูกับกุ้งกันก่อนค่ะ วันนี้แป้งใช้เครื่องบดจาก electric ค่ะ นอกจากจะบดวัตถุดิบต่างๆได้แล้วนะคะ ยังมีใบมีดแบบฝอยกับแบบแผ่นให้อีกด้วย นอกจากใช้งานได้ดีแล้วนะคะ ยังดีไซน์สวยเหมาะกับเป็นเครื่องครัวในบ้านมากๆค่ะ
พอบดจนครบได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำมาใส่ชามผสมเลย
จากนั้นก็ใส่กุ้งหั่นเต๋าลงไปนะคะ แล้วก็มาปรุงรสกัน เริ่มต้นด้วยสามเกลอค่ะ น้ำตาล พริกไทย แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ
แล้วก็ต่อด้วยน้ำมันงาค่ะ น้ำมันงานี่จะช่วยให้หอมมากๆเลย แล้วก็ขยำให้เข้ากันดีนะคะ ตรงนี้ขยำให้เนื้อทั้งหมดเข้ากันแล้วก็เนียนดี เสร็จแล้วนะคะ พักไว้ประมาณ 30 นาทีค่ะ จากนั้นเราก็นำมาห่อเกี๊ยวกันค่ะ ใครชอบไส้เยอะไส้น้อยยังไงก็คือสามารถปรับได้ตามชอบเลยนะคะ แป้งเอากุ้งแบบตัวเนี่ยห่อไว้ด้านบนด้วย แล้วก็เอาต้นหอมเนี่ยมามัดไว้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำลงไปนึ่งได้เลยค่ะ แล้วก็รอให้ทุกอย่างสุกดี